คุณอาจจะหลงรักใครบางคนเพราะเขาใจดี หรือบางทีเพราะเขาน่ารัก แต่บางครั้งความรักก็สร้างเรื่องแปลกใจให้เราได้เสมอ ถ้าความรักทำให้คนเราขาดสติ ตอนนี้ฉันก็คงกำลังวิ่งเข้าใส่พายุใต้ฝุ่น
ฉันไม่สนว่าใครจะมองฉันยังไง เพราะสิ่งที่ฉันทำอยู่บนความถูกต้องและเหตุผลเสมอ
ชื่อเรนแต่ไม่จำเป็นต้องฝนตกในใจทุกวันก็ได้นี่คะ บังฝนให้ไงคะ พี่จะได้ไม่ต้องเปียกคนเดียวไง
และนั่นก็ส่งผลให้ฉันเจอกับเรื่องดีๆ
ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ ยิ่งพูดคุยยิ่งถูกใจ All you have to do is unlock your mind, open your heart and let me call you my girl.
บางครั้งชีวิตก็ส่งสัญญาณบางอย่างให้เรา แต่ก็อยู่ที่เราจะเลือกและมองเห็นมันหรือเปล่า
วันนี้ร้านปิดนะคะ
My, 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 let me call you my girl, my, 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 my girlfriend.
ตกลงพี่ไม่ได้ชอบไอ้แพทเหรอ แล้วทั้งหมดที่ผ่านมาคือ พี่แค่เล่นๆกับมันนะ
การที่แกยอมเขาอ่ะมันไม่ได้ทำให้ใครรักแกมากขึ้นหรอกนะ
ไม่มีรักครั้งไหนที่ไม่เสียใจหรอกพี่เลน
ถ้าไม่เจ็บปวด ไม่ผิดหวัง ก็คงเรียกว่าความรักไม่ได้
มีแต่เรายินดีที่จะรัก
แม้จะเห็นความเสียใจนั้นอยู่ที่ปลายทางก็ตาม
มันเป็นพี่ต่างหากที่ไม่ควรรักเธอเลยหรือรักใครอีกเลยอะ
พี่เลน
พวกเธอจะปลดล็อกหัวใจครั้งนี้ได้อย่างไร Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้าย เริ่ม 11 กันยายนนี้เวลา 5 ทุ่มตรง
มาแล้วค่ะคุณหนูแพท
โหยมาขนาดนี้ไม่มาชาติหน้าเลยเหรอคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวชาติหน้ากลับใหม่นะ
ดูสดทางช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังทางแอป oneD
Girlfriend.